สวัสดีครับแชมป์เองครับ และนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปเพื่อฟังครับ คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมานะพูดถึง สาม ตัวนะครับที่อาจจะดูดูเอาไว้นะครับนั่นก็คือในส่วนของ btc นะครับ บี เอ็น บี แล้วก็ SIX Network นะครับก็เดี๋ยวอยากจะมาพูดถึงเหรียญไทยด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาตามดูกัน ภาพรวมตลาดวันนี้กันก่อนนะครับ ภาพรวมตลาดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า ต้องบอกว่าก็บิตคอยน์เนาะก็ปรับตัวลงมาทั้งสัปดาห์เลยนะครับ รวมๆอาทิตย์ที่แล้วก็ปรับตัวลงมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืมจะว่าเยอะก็ไม่ได้เยอะ จะว่าน้อยก็ไม่น้อยกลางๆแล้วกันนะครับ ก็แต่ว่าเอาคอยหลายตัวก็ลงค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อนะว่าทิศทางมันจะแนวโน้มของช่วงนี้มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะ โอเค ทีนี้นะครับมาดูกันที่ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือในส่วนของกราฟ btc อ่ากราฟ btc เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นิดนึงนะครับ btc เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราขอดูในส่วนของสัปดาห์ก่อนเนาะสัปดาห์ก่อนที่เราตามกันไว้ สัปดาห์ก่อนนะครับต้องบอกว่าเนาะไอ ตัวภาพรวมนะครับ เดี๋ยวอาจจะขอ label ใหม่เลยนะครับ ตัวภาพรวมก่อนเนาะว่าเราเรามองมีการว่าเรามองว่าเนี่ยตัวกราฟของ btc อ่ะมันจะมีการขึ้นไปเนาะทำ A นะครับลง B นะครับตรงนี้ยังลง B อยู่นะเรายังอยู่ในช่วงของขา B อยู่นะครับแล้วก็ขึ้น C นะครับจากภาพรวมอะไรครับจากภาพรวมใหญ่ที่เรามองว่าขา C ตรงนี้นะครับเป็น triangle นี่ C ตรงนี้นะ นะครับ C ตรงนี้เป็น triangle นะครับ นี่ นะครับอันนี้คือที่เราเรามองมาเนาะเราตามอยู่นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับทีนี้อ่ะมาดูที่ สี่ ชั่วโมงนิดนึงนะตอนนี้เรากำลังเล่นในช่วงของแนวโน้มขา D ใช่ไหมครับนี่เนาะตรงนี้แนวขา D ที่กำลังขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับในส่วนของตรงนี้เองนะครับก็อ่ะเราจะเห็นนะขา D ตรงนี้ ลักษณะคลื่นตรงนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นประมาณนี้ครับคลื่น A นะก็จะประกอบด้วย A B C ย่อยภายในนะครับเราปรับตัวสเกลมันนิดนึงนะครับ เป็นสีหน่อย นะครับนะแล้วก็จะมีลักษณะของการลง A B C ย่อยอีกนะครับที่เป็นของขา C นะครับไอ้ที่เป็นของขา B นะครับนี่เนาะลักษณะตรงนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูดีๆนะครับคลื่นที่มันมีลักษณะเป็น สาม สามนะครับห้าแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของคลื่นกลุ่มที่เขาเรียกว่าอ่า correction flat นะครับ correction flat นะซึ่งเวลา correction flat มัน retest ลงมาเนี่ยนะครับมันจะ retest อย่างน้อยนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เนาะคลื่น B นะครับจะต้องลงมานะครับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ นะครับดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเรามองกันภาพรวมใหญ่เลย ขา B เนี่ยนะครับที่ลงมาตรงนี้ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แต่ว่าก็ใกล้เต็มที่แล้วใช่ไหมเราตอนนั้นเราลาเล label กันมาตั้งแต่ข้างบนเลยใช่ไหมข้างบนตอนนั้นเนี่ยเราก็มองแล้วมันจะลง B มาตรงนี้นะครับเนี่ยเนาะนี่ก็ลงมาจริงๆนะครับเนาะประมาณนี้อันนี้คือแผนการไม่ใช่การพยากรณ์อนาคตนะครับแต่ว่ามันเป็นแผนที่เราเล่นถ้าเกิดว่าผิดแผนเราต้องเปลี่ยนหน้าเทรดนะครับเนาะปกตินะครับทีนี้อ่ะก็มาดูกันต่อนะปัจจุบันเนี่ยนะครับคลื่นตัวนี้นะครับลงมามีโอกาสจบหรือยังนะครับก็ต้องบอกว่าอ่ะถ้าเรามองว่าแผนแผนภาพใหญ่เราเนี่ยอย่างน้อยมันต้องลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แหละ อาจจะยังไม่จบหรือเปล่าลองตามดูกันเนาะก็คลื่นที่เป็นขา C ลงมาตรงนี้ครับปกติแล้วมันก็ต้องเป็นรหัสห้าถูกไหมครับซึ่งเรามองไว้แบบนี้เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ลงห้านะครับแบบนี้นะครับคลื่น C นะ นะครับซึ่งณปัจจุบันอ่ะลองดูไล่มาตรงนี้นะเนี่ยคลื่นย่อยนะครับของ C ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเนาะนี่อ่ะเลื่อนมาตรงนี้นิดนึง ตรงนี้เราจะเห็นนะเนี่ยคลื่นของสามเองก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ภายในเหมือนกันจบสามนะครับเป็นสามเป็นเป็นเป็นคลื่นย่อยของคลื่นสามคลื่นสี่ตรงนี้อ่ะเรามาลองนับคลื่นหัวสุดท้ายดีกว่านั่นคือคลื่นห้าว่าคลื่นห้าเนี่ยจบหรือยังนะครับคลื่นห้าเนี่ยนะครับถ้าเราพอจะมองขยักขยักอ่ะอันนี้ผมขอลบภาพรวมคร่าวๆก่อนละกันนี้เนาะจะได้ไม่ไม่รกหูรกตาภาพรวมคร่าวๆตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นนะว่าเนี่ยคลื่นห้านะครับ มันจะมีลักษณะที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ภายในเหมือนกันหรือเปล่านะครับอ่ะตรงนี้สี่ขึ้นมา retest นะครับขึ้นมา rebound ค่อนข้างที่จะลึกอยู่แต่ว่าผิดกฎหรือยังก็ยังไม่ใช่ก็ยังไม่ผิดใช่ไหมครับเพราะว่ายังไม่ overlap หัวหนึ่งเห็นปะนี่คือคลื่นภายในนะเรางั้นเราจะมองว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่คลื่นสามนะครับตรงนี้นะลงมาคลื่นสี่ตรงนี้แล้วลงห้าทีนี้สี่ที่มันขึ้นเป็นลักษณะที่มันขึ้นแรงแบบนี้เนี่ย ปกติมันเป็นไปได้ไหมนะครับมันก็เป็นไปได้นะในกลุ่มของอะไรครับกลุ่มของเวลาที่มันเจอสามขยายนะครับอ่ะสามที่เป็นสามขยาย นี่ เห็นปะสามขยายไหมขยายใช่ป่ะ super extension เพราะว่าอะไรอ่า Fibo ขึ้นหนึ่ง สองนะครับวัดลงมาเนี่ยเกินเทียบกับขึ้นหนึ่งเนี่ยเกิน สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดนี่ครับ สองจุดหกหนึ่งแปดนะเกิน สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยนะครับเป็นขึ้นสามขยายได้ดังนั้นสี่จะ retest ลึกก็ปกติแต่ว่าขึ้นสามเนี่ยปกตินะถ้ามันมีเอฟเฟกต์มันจะมีเอฟเฟกต์ที่บางทีเนี่ยห้าก็อาจจะไม่ทำ new high ใช่ไหมก็อาจจะเป็นการแค่ทำทำไอ้ห้าก็อาจจะไม่ทำ new low ใช่ไหมครับก็อาจจะประมาณนี้แล้วก็ขึ้นเลยแต่ว่าเนี่ยถ้าทำภาพใหญ่เนี่ยเรายังดูได้อยู่ว่าเฮ้ยมันมันก็ยัง ยังไม่ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของของขา B ใหญ่อะดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็เลยคิดว่าน่าจะลงมาได้อีกนะครับอ่ะประมาณนี้อันนี้คือข้อสังเกตในเชิงของ Elliott Wave ละกันนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราไม่ใช่สาย Elliott Wave นะครับนะถ้าเราไม่ใช่สาย Elliott Wave เราอาจจะดูด้วยเทคนิคปกติก็ได้นะครับตอนนี้กราฟเป็นยังไงบ้างนะครับลงมาเนาะลักษณะของกราฟเนี่ยอืมก็ลงมาค่อนข้างที่จะทำอะไรยังไม่ได้ทำ new ยังไม่ทำอ่าถ้าทำทฤษฎีดาวก่อนทฤษฎีดาวตอนนี้ก็คือทำ low ใหม่นะครับ high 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 ที่ต่ำกว่าเดิมตลอดเลยป่ะเนี่ยลักษณะครับยังไม่ทำอะไรเลยนะครับยังไม่ทำ high ใหม่เลยยังไม่สามารถ break high เดิมได้ high เดิมที่สำคัญสำคัญนะครับจะอยู่บริเวณนี้ โซนนี้นะครับ นี่เนาะ อาจจะต้องรอกราฟเนี่ย break high ใหม่ก่อน ถึงจะเป็นการเปลี่ยนเทรนด์นะครับ เป็นการเปลี่ยนเทรนด์ของ ทฤษฎีดาว ตอนนี้ยังทำอะไรครับ low ต่ำลง high ต่ำลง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 อยู่ นะครับ ลักษณะยังไม่มีการเปลี่ยนเทรนด์นะครับ ทีนี้ก็ run trend นี้ไปก่อน แล้วก็มีอีกข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจครับ นั่นคือในเรื่องของถ้าเราพอที่จะเห็นเนาะบริเวณนี้เนี่ย พอจะมีคลื่นแบบนี้เราพอจะลาก trend line แบบนี้ได้ จะเห็นว่า trend line ณปัจจุบันเนี่ยก็ยังติดนะครับเห็นปะมี trend line ตรงนี้มาเราลากจากตรงนี้มา พอลากมาตรงนี้เนี่ยตรงนี้มาชนปุ๊บ trend line บริเวณนี้ติดด้วยนะครับก็จะเห็นว่าไม่สามารถที่จะผ่านบริเวณเทรนต้านตรงนี้ได้ นะครับเทรนต้านนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยพอเราเห็นเทรนต้านตรงนี้เป็นเทรนต้านสำคัญแล้วเนี่ยเราก็พอที่จะเริ่มวาง trade setup ได้บ้างแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเราอาจที่จะต้องรอให้มัน break trend ต้านนี้ก่อนนะถึงจะเป็นจุดที่เราอาจจะพอตามเล่นได้นะครับตามเล่นได้ อันนี้ก็ถ้าเกิดมองตามทฤษฎีที่เป็นทฤษฎีขึ้นทฤษฎีตัวกราฟทั่วไป นะครับอ่าแล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่อ่าเราเจอบริเวณนี้เนาะพอดีก็มีลูกศิษย์ผมถามที่กลุ่มไลน์นะครับนะครับก็คือลูกศิษย์ผมถามที่กลุ่มไลน์เนาะก็จะเป็นไลน์สำหรับอ่านักเรียนในคอร์สนะครับพื้นฐานนะก็บอกว่าถามว่าตรงนี้บริเวณนี้เนี่ยมองจะพอจะมองเป็นไดได้ไหมครับก็เนี่ยเขามองว่าเวลาที่กราฟขึ้นมาตรงนี้เนาะของแซนนะครับมองเป็นตัว hidden bullish divergence ได้ไหมแต่จริงๆลูกศิษย์ผมมองว่าเป็นไดปกติ แต่ว่าบอกว่าเนี่ยจริงๆเป็น hidden bullish di แต่ว่าคืออะไรเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าอาจจะมีการลงต่อนะครับเนาะลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นใน btc เหมือนกันคืออะไรครับ ลักษณะที่เป็นตรงนี้ครับเป็น high แล้วอะไรครับทำทำ lower high นะครับทำ low ที่ต่ำลง เอ้ยทำ high ที่ต่ำลงนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยณจุดเดียวกันนะครับนี่เนาะถ้าเราลากดีๆ ตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้ จะเห็นว่านะจะเห็นว่า ตรงนี้ครับเป็นอะไรครับเป็น higher high ลักษณะแบบนี้ครับเขาเรียกว่าสัญญาณอะไรครับ hidden bullish divergence ซึ่งเป็นสัญญาณที่บอกว่าอาจจะมีการลงต่อนะครับอาจจะมีการลงต่อ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ดูไว้นะครับดูไว้ว่าเวลาที่มันมาลงต่อเนี่ยเห็นปะมันมาเกิดสัญญาณตรงไหนครับมันเกิด hidden bullish divergence แล้วมันเกิดอะไร เวลาที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วเกิด hidden bullish divergence เนี่ยบางทีเรายังไม่นับ จนกว่าจะเกิดสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว อันนี้ต้องบวกกันนะครับ เวลาที่เราเจอกราฟกำลังขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ เราจะไปนับมันเป็น hidden bullish divergence เลยไม่ได้นะ จะต้องให้มันเกิดสัญญาณกลับตัวด้วย แล้วมันเกิดบริเวณไหน เกิดที่บริเวณเส้น trend line สำคัญนะครับ ที่เราลากจากตรงเนี้ยเห็นปะเนี่ยที่เราลากจากตรงเนี้ยลงมา แล้วมันติดตรงนี้พอดี นะครับ ถือว่าเป็นเส้นสำคัญแล้วก็มีการลงนะดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นข้อสังเกตไว้แล้วกันนะครับว่าอ่ะกราฟอาจจะมีการลงต่อ แล้วก็ในเรื่องของเทรนเองเนี่ยเทรนก็ยังไม่ได้มีการกลับตัวเป็นขาขึ้นแต่อย่างใด นะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเท่าไหร่ในการที่จะเข้าไปเล่นตัว BTC นะตอนนี้นะครับแล้วก็เหรียญอื่นด้วยเหมือนกันช่วงนี้ก็เฉยๆไปก่อนเพราะว่าอ่า BTC ลงไงเหรียญอื่นก็ลงอยู่แล้วนะครับเนาะก็อาจจะนี่ครับเบื้องต้นแผนผมยังเหมือนเดิมผมก็ตี Fibo นะครับที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วก็รอนะครับรอบริเวณนี้ก่อนนะครับแล้วให้มันเกิดสัญญาณการกลับตัวชัดๆใน time frame อ่าสี่ชั่วโมงหรือ time frame day อะไรเงี้ยนะครับสี่ชั่วโมงอาจจะเกิด divergence ก่อนนะครับหรือ time frame day อาจจะลงมานิดนึงก่อนให้มันแบบมีอะไรสักหน่อยนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นเลยเลยมีทั้งเทียนเข้มๆขึ้นมาอะไรแบบนี้เราค่อยเข้าไปเล่นใหม่ก็ยังไม่สายนะครับนะอันนี้ก็ปล่อยมัน action ไปตามนี้ก่อนนะครับประมาณนี้สำหรับตัวแรก BTC ตัวต่อมานะครับนั่นก็คือในส่วนของ บี เอ็น บี นะครับ บี เอ็น บี ก็ณปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าณปัจจุบันดีกว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับเรากำลังนะครับออยู่อย่างนี้อยู่นี่นะภาพรวมใหญ่แล้วกันนะครับภาพรวมใหญ่ตัว บี เอ็น บี เนี่ยผมมองเป็นลักษณะของ sideway นะครับ sideway ที่จะมีกรอบนะครับใหญ่ๆอยู่ในช่วงนี้นะครับเนาะก็จะเป็นช่วงแต่หกร้อยนะครับถึงสวิงถึงประมาณสองร้อยห้าสิบซึ่งเป็น sideway ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วผมก็มองว่าโซนเนี้ยน่าจะเป็นโซนสำคัญนะครับในในจุดของการ sideway นะครับทีนี้อ่ะกราฟเนี่ยมีการย่อลงมาเรื่อยๆเลยในช่วงที่ผ่านมาลักษณะการย่อก็จะเป็น channel นะครับแบบนี้นี่เนาะเราก็จะเห็นนะครับซึ่งเวลาเราย่อ channel แบบนี้เนี่ยบางทีก็คิดเหมือนกันนะเอ้ยหรือว่าจะเป็น small x wave นะนะครับพอจะเป็นไปได้ไหมนะครับลักษณะการลงมาตรงนี้ไอเนี่ยจบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปแล้วนะครับขึ้นตรงนี้มาเป็น A B C หรือเปล่าอ่ะเราก็ค่อยๆไล่มาเราไม่รู้หรอกนะครับแต่เราค่อยๆเดานะครับค่อยๆเดาลักษณะนี้เป็น A B C หรือเปล่าชุดสุดท้ายที่เป็น C เนี่ยลักษณะการที่ขึ้นลงมาตรงนี้เป็นรหัสอะไรครับรหัสห้าใช่ไหมซึ่งผมก็ไม่รู้แหละมันอาจจะลงมาเป็นอะไรครับ A นะครับตรงนี้ใช่ไหมครับขึ้น B C หรือเปล่านะครับแล้วก็ทำอะไรครับทำ X ตรงนี้แคบๆเนาะมันอาจจะนับยากนิดนึงในบริเวณนี้เนาะหรือว่าอันนี้เป็น A B C ของ A นะเนี่ยกันลองค่อยๆไล่ดูนะครับหรือว่าตรงนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะเป็น A B C อ่ะของ A หรือเปล่านะครับอันนี้ขึ้น B ใช่ไหมขึ้น B ตรงนี้นี่ขึ้น B ตรงนี้แล้วอันนี้อะไรลง C นะครับและอันนี้เป็นอะไรครับเป็น X ได้ไหมนะครับแล้วก็ลง A B แล้วก็ C หรือเปล่าหรือว่าแบบนี้นะครับเนาะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอะไรตัว small x wave ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะครับลักษณะคลื่นมันจะเป็นการวิ่งเกาะใน channel นะครับเป็น A นะครับนี่เนาะลงมาเป็นตรงนี้เป็นคลื่นเนาะเป็น A B C แล้วก็ลง X X ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเทสขึ้นไปเนี่ยนะครับมันจะต้องไม่อะไรมันจะต้องไม่เกิน อ่า หกสิบเอ็ดจุดแปด ถ้าเทียบกับคลื่น เอ บี ซี ก่อนหน้านะ ตัว X เนี่ยต้องไม่เกิน ถ้าเกินมันจะกลายเป็นอะไร เป็นเคสของ large X wave นะครับนะอันนี้ก็ดูไว้นะครับไอตัว เอ บี ซี X เอ บี ซี เนี่ยมันอาจจะนับยากนิดนึงนะครับนับยากนิดนึง อันนี้อันนี้เดาไว้ก่อน แต่ว่าเห็นลักษณะการลงเป็น channel แบบเนี้ยนะครับแล้วอยู่ในคลื่น C ด้วยก็เลยน่าสนใจว่าอาจจะลงมาได้ขาหนึ่ง แต่ว่าโดยส่วนตัวนะครับ ผมก็ไม่ชอบนับแบบนี้หรอก เพราะว่า อ่าก็ต้องบอกว่าแอบเดาๆนิดนึงอะเนาะนะครับ ทีนี้อ่ะ ผมข้อสังเกตผมเป็นชุดนี้มากกว่านะครับ ชุดเนี้ย ผมเห็นว่ามันมีการวิ่งอยู่ในกรอบเนาะแล้วก็ยังไม่มีการ breakout ยืนแท่งได้แบบสวยๆเลย แท่งนี้ตอนแรกดูมีความหวังนะเนี่ยครับนี่เนาะเส้น trend line ตรงเนี้ยถ้าเราลากลงมานะครับเนี่ยมันจะมี trend line ที่กั้นไว้อยู่ แท่งนี้ตอนแรกดูมีความหวัง แต่ก็ปิดตัวนี้นิดนึงเป็น fake breakout แล้วก็โดนตบลงมานะครับลักษณะตรงนี้จะมีอีกอันหนึ่งที่พอสังเกตได้นะคืออะไรรู้ป่ะเนี่ยแท่งนี้นะเกิด hidden bullish divergence เหมือนกันนี่เนาะ เห็นปะกราฟเนี่ยทำอะไรครับทำ low ต่ำลง แต่อันนี้ทำ high ทำเอ้ยทำ high ต่ำลงเห็นปะเห็นปะ high ตรงนี้ต่ำกว่า high ตรงนี้ แต่อันนี้ทำ high สูงขึ้น เป็นลักษณะอะไรครับ hidden bearish divergence คือสัญญาณที่บอกว่าอาจจะลงต่อ นะครับก็มี fake breakout เกิดเกิดสัญญาณ hidden bearish แล้วก็ลง นะครับก็เลยมองว่าตอนนี้ก็ยังไม่ใช่มุมมองขาขึ้นเหมือนกันนะครับยังไม่สามารถจะยกตัวเอง break high ขึ้นมาได้อีกขาหนึ่งนะครับยังไงตอนนี้ก็รอไปก่อนนะครับ อยากจะให้มัน break ตัว trend line ตรงนี้แบบยืนแท่งเต็มๆได้นะครับก็จะเป็นจุดที่น่าเล่นนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะลงมาอีกขาหนึ่งให้จบตามหลักของ small x wave ไปนะครับ อันนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวก็ให้เฝ้าดูไปก่อน wait and see สำหรับตัว บี เอ็น บี ไปก่อนเนาะรอเบรกเต็มแท่งดีๆได้ก่อนแล้วค่อยว่ากันดีกว่านะครับสำหรับตัว บี เอ็น บี ตัวที่ สอง ครับตัวอ่ะแล้วก็ บี เอ็น บี ช่วงนี้เนาะลืมประกาศเลย ก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของตัว Launchpad ใช่ไหมครับ ที่ บี เอ็น บี เราสามารถที่จะเอาเหรียญไป stake claim ได้ก็เข้าไปดูแล้วกันนะครับ เห็นพี่คิมก็โพสต์ไว้อยู่นะครับอ่ะก็ไปดูได้ที่ช่องพี่คิมแต่ที่ DeFi นะช่วงนี้ก็มีกิจกรรมได้เงินฟรีนะครับ ผมเองก็น่าจะไปเคลมแล้วแหละนะครับ แต่ว่าขี้เกียจเปิดให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันเนาะโอเค อีกเหรียญหนึ่งนะครับก็คือเหรียญซิกนะครับเหรียญซิกตัวนี้ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเขาเริ่มมีกิจกรรมหลายอย่าง แล้วก็ไม่ได้ดูผมก็ไม่ได้ดูเหรียญตัวนี้มานานนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวก็มีกิจกรรมมาเล่าให้ฟังด้วยว่าเป็นกิจกรรมแจกตัว เอ็น เอฟ ที ฟรี แล้วก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูภาพรวมเหรียญนี้กันหน่อยนะครับอ่ะไปกิจกรรมกันก่อน กิจกรรมนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ผมเคยโพสต์ไว้ที่หน้าช่องนะครับในช่วงก่อนหน้านี้เนาะก็จะมี เอ็น เอฟ ที ฟรีมาแจกนะครับเดี๋ยวจะโพสต์อีกรอบด้วยเพราะว่าอ่า Facebook ช่วงนี้ปิดการมองเห็นค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยมาอาจจะไม่ค่อยเห็นกันนะครับ ทีนี้อ่ะโดย เอ็น เอฟ ที ชิ้นนี้นะครับก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที ของ Sunmi นะครับแล้วก็จะเป็นสมาชิกวง Wonder Girl เก่านะครับก็ เขาก็มาทำ เอ็น เอฟ ที นะก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับซึ่ง เอ็น เอฟ ที กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของ เอ็น เอฟ ที กลุ่มที่ต้องเรียกว่าเป็น เอ็น เอฟ ที ที่ถือแล้วจะได้สิทธิพิเศษละกันนะครับเนาะก็เนี่ยครับกลุ่มนี้ก็จะได้อะไรบ้างอย่างเช่นคนที่ถือ เอ็น เอฟ ที กลุ่มนี้นะครับเขาตัว เอ็น เอฟ ที กลุ่มนี้นะเล่าก่อนว่าเป็น เอ็น เอฟ ที ที่อยู่บน Kai Chain นะครับเป็น Kai Network นั่นแหละนะครับ Kai Protocol เนาะก็จะเป็นอีก chain หนึ่งที่อยู่บน MetaMask เหมือนกัน เราสามารถ add chain นี้ได้นะครับก็โดยซึ่งสิทธิพิเศษนะครับก็จะได้แก่นะครับสามารถที่จะมีโอกาสนะคนที่ถือนะครับมีโอกาสที่จะรับตั๋ว วี ไอ พี นะครับไป Sammy World Tour นะครับเนาะก็จะมีเครื่องบินพร้อมที่พักนะครับอันนี้อันนี้เขาบอกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดด้วยนะครับอาจจะมี live fan meet up อะไรก็ว่าไปนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกิจกรรมสำหรับคนที่ผมต้องบอกว่า เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ก็จะสำหรับคนที่อาจจะต้องชื่นชอบในตัวคุณซัมมี่ระดับหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้หวือหวาในด้านเก็งกำไรเท่าไหร่เนาะอาจจะต้องแบบเป็นคนที่อาจจะเข้าไปอยู่ใน community ของเขาละกันนะครับซึ่งอ่าก็จะตอนนี้วิธีการได้ เอ็น เอฟ ที ก็มี สาม แบบนะครับซึ่งแบบหนึ่งที่ผมอยากให้หลายๆคนที่อ่าไม่รู้อาจจะชื่นชอบหรือว่าอาจจะอยากได้ของฟรีแล้วกันก็เข้าร่วมกิจกรรมได้นั่นก็คือในส่วนของกิจกรรมนะครับที่สำหรับคนที่ติดตามช่อง I Learn A Lot เลยนะครับสามารถที่จะเข้าร่วมแล้วสุ่มรับนะครับเนาะลุ้นรับตัว เอ็น เอฟ ที Sammy Club นะครับหนึ่งรางวัลนะครับซัมมิยานะเขาชื่อซัมมิยา Club นะครับตัว เอ็น เอฟ ที ตัวนี้เนาะก็จะรับฟรีๆเลยหนึ่งรางวัลนะครับเข้ากระเป๋าตรงๆเลยนะครับโดยการที่เงื่อนไขในการตรงนี้เนาะก็จะเป็น ทางทีมงาน SIX นะครับ SIX Network นะเขาก็ติดต่อทางพี่เข้ามาว่าเอยอยากจะแจกให้กับลูกเพจไหมอย่างเงี้ยครับก็พี่ก็เห็นว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรก็แจกให้ลูกเพจฟรีๆแล้วกันนะครับซึ่งเงื่อนไขการเข้าร่วมเนี่ยนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับโพสต์นี้นะครับโพสต์ตัวนี้เลยโพสต์ตัวสมิยาขับตัวนี้นะครับที่พี่โพสต์อยู่เดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับโพสต์แล้วก็แชร์ไปนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กตัวนี้ครับแฮชแท็กนี้ก็ Copy ไปวางได้เลยนะแล้วก็ส่งเข้าร่วมตัว Discord นะครับเข้าร่วมตัว Discord สมิยาครับก็ตามลิงก์นี้เลยนะครับแล้วก็จะคอมเมนต์ว่าทำไมถึงติดตามช่องพี่นะอาจจะชอบอะไรแบบไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์มาให้กำลังใจพี่ได้หลังจากนั้นเนี่ยให้ส่งหลักฐานตัวว่าเข้าร่วม Discord โพสต์แล้วกดไลค์แล้วอย่างเงี้ยครับมาทาง Inbox พี่นะครับแล้วก็แจ้งตัวกระเป๋านะครับ address ของ MetaMask ตัวนี้แหละนี่ครับ address ของ MetaMask ตัวนี้นะว่าอ่าชื่อ address อะไรนะครับก็ copy มาวางนะครับนะแต่ว่าเวลาที่เขาโอนให้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ใน chain Kai Chain นะครับ Kai Network นะก็เดี๋ยวค่อยไปลอง add ตัว Kai Network เพิ่มเอานะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยเลขกระเป๋ามันเหมือนกันอยู่แล้วจะ chain ไหนก็ได้นะครับเนาะเอามาแปะไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพอพี่จะประกาศนะครับในวันที่ ยี่สิบสามนะครับก็อีก สอง วัน วันที่ ยี่สิบสามนะครับเวลา สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวพี่ประกาศที่หน้าเพจ แล้วก็ยังไงเนี่ยประกาศแล้วเดี๋ยวคนที่ส่งกระเป๋ามาอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวถึงเวลาพี่โอนเข้าให้ตรงๆอยู่แล้วนะครับอาจจะเช็ค confirm อะไรกันนิดนึงก่อนว่าให้มันไม่พลาดนะเนาะนะครับประมาณนี้นะครับขั้นตอนง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ทำกัน สาม ขั้นตอน สี่ ขั้นตอนง่ายๆตรงนี้นะครับส่วนวิธีการซื้ออื่นๆนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะชื่นชอบในตัวของ Sammy Club ชื่นชอบในตัวของ Sammy นะครับก็สามารถที่จะ มาลองดูขั้นตอนการซื้ออื่นๆได้ อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับโอเค ทีนี้อ่ะมาดูกันในส่วนของตัวนี้ทำไมผมถึงอ้างกิจกรรมนี้เพราะว่าเหรียญกิจกรรมนี้เนี่ย partner หลักเขาเป็นเหรียญ SIX Network นะครับก็นั่นก็คือ SIX Token ตัวนี้นี่เองนะครับเนาะก็จะมีตัว SIX Token ตัวนี้นะครับซึ่งอ่ะมาดูภาพรวมกันก่อน SIX Token เนี่ยต้องบอกว่าในระยะหนึ่งอะเนาะก็เราจะเห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยมันได้มีการขึ้นไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับนี่เนาะก็ลักษณะของคลื่นเนี่ยถ้าเรามองกันดีๆเนาะอันนี้ผมเคย label ไว้ในไลฟ์สดสักพักนึงแล้วแหละคลื่นเนี้ยเราจะมองเป็นคลื่นหนึ่งได้นะครับนะครับลงสองตรงนี้เนาะ sideway ออกข้างตั้งแต่ปีนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะมาเกือบเกือบปีนึงเนาะประมาณแบบเกือบเกือบปีนะยาวๆเลยนะครับแล้วก็ขึ้นนะตัวนี้เป็นสามลงสี่นะครับขึ้นห้านี่ครับลักษณะของตัว SIX เนาะพี่ก็มองว่านะครับตอนนี้มันขึ้นหนึ่งนะครับไปสองไปสาม สามตัวนี้นะครับสามตัวนี้นะเป็นลักษณะของที่พี่เล่าให้ฟังว่ามันเป็น super extension นะ super extension นะก็จะขึ้นค่อนข้างที่จะแรงนะครับขึ้นค่อนค่อนข้างที่จะแรงนะครับและตอนนี้เวลาที่เจอในพวก super extension แบบนี้เนี่ยนะครับเวลาขึ้นแรงแบบนี้เนี่ยเอฟเฟกที่มันจะเกิดต่อมาคือสี่จะลงเละจะลงเยอะนะครับลงเยอะรอบนี้ลงเยอะถึงขนาดว่ามัน overlap อะไรครับ overlap หัวหนึ่งเห็นปะ overlap หัวหนึ่งพอเป็นลักษณะการ overlap หัวหนึ่งแบบนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเอฟเฟกต่อมาเขาจะเรียกว่าเป็น terminal impulse wave นะครับ terminal นะครับ impulse นะครับตัวเนี้ยพี่ไม่ได้สอนในใน playlist Elliott Wave นะครับอ่ะ playlist Elliott Wave ใครไม่ดูไปดูได้ แต่ว่าพี่มองว่าก็จริงๆ มันไม่ค่อยได้ใช้แหละ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ง่ายๆ เป็น impulse แล้วถ้าเกิด overlap หัวหนึ่งก็มีโอกาสจะเป็น terminal นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเกิด terminal effect ที่เกิดขึ้นก็คือ ห้า อาจจะไม่ต้องเป็นต้องสูงกว่า สาม ก็ได้ ถ้าเป็น impulse ปกติมันก็จะห้าต้องสูงกว่า สาม ใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยพอมันเกิด terminal ห้าไม่ต้องสูงกว่า สาม ก็ได้นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะครับกราฟมีการลงมา ชุดเนี้ยพี่ก็มองว่าชุดเนี้ยน่าจะเป็นการลง A หรือเปล่านะครับเนาะชุดนี้ลง A ลงมา ลักษณะเป็นอะไรสักอย่างพี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นการลง A นะครับชุดนี้นะลง correction A นะครับเพื่อที่จะขึ้น B หรือเปล่านะครับแล้วลง C ต่อแบบนี้นะครับดังนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับก็จะเราก็จะเห็นเนาะกราฟมีการลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเนาะนี่ลงมาค่อนข้างเยอะ ล่าสุดเนี่ยก็ลงลงมาดิ่งเลยนะครับลงมาดิ่งเลยแล้วก็เด้งขึ้นไปได้นะครับอันนี้ก็ลองติดตามดูนะครับ ก็ตอนนี้ถามว่าซื้อได้หรือยังนะครับ ก็ยังบอกว่าถ้ามองตามกราฟตรงๆก็ อืมยังไม่ค่อยเห็นจุดซื้อนะ ยังไม่ค่อยเห็นจุดซื้อนะครับ ก็ตอนนี้เองก็เนี่ยครับบริเวณโซนนี้เนาะโซนนี้ก็ยังเป็นแนวต้านหลักอยู่นะครับนี่เนาะก็จะต้านนะครับราคาก็มาติดตรงนี้อยู่นะดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ถ้าเราลากดีๆเนาะเราลาก trend line ตรงนี้เราจะเห็นเนาะเนี่ยเราลาก trend line ตรงนี้ อยากจะให้ตรงนี้เป็นจุดนะครับเป็นจุดที่เป็นจุดมองมากกว่า ถ้าเบรกขึ้นมาได้จริงๆเนี่ยค่อยเป็นสัญญาณการซื้อก็ได้ครับเนาะมองเป็นสัญญาณการซื้อเพื่อเล่นเด้งต่อในขึ้นขา B ตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ลองดูนะครับสำหรับทุกคนเนาะก็ลองดูว่าอาจจะต้องมีการ break test test up นิดนึงนะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ นะครับในส่วนของชุดตัว Six Network นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะพอได้ไอเดียนะในการสำหรับ สาม ตัวนะครับตัว btc ตัว BNB แล้วก็ตัว SIX นะครับอ่าตัวเหรียญครับเนาะก็เคยอธิบายครั้งที่แล้วแล้วก็ไปดูย้อนกลับดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับโอเค ทีนี้ ในส่วนของกิจกรรมก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ ตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ตอนนี้เองผมก็มีเปิดคอร์สใหม่ครับที่ชื่อว่าคอร์สตัว Future for Cryptocurrency นะครับก็จะเป็นคอร์สสำหรับเทรด Future นะครับเทรดยังไงให้เราคงพอร์ตได้โดยที่พอร์ตเราไม่แตกนะครับ เน้นถามว่าจะเทรดคอร์สนี้ออกไปแล้วเทรดรวยได้ไหมบอกต้องบอกว่าไม่นะครับผมไม่ได้ขายฝันแบบนั้นนะคอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สที่เน้นเรื่องพื้นฐานและเน้นความอยู่รอดในตลาด เน้นความอยู่รอดก่อนนะครับ อยู่ให้เป็นก่อนอยู่ให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวกำไรมันมาเอง เวลาตลาดมันแจกตังค์มันแจกง่าย แต่ปกติคนส่วนใหญ่มักอยู่ไม่ถึงจนเวลาที่มันแจกตังค์นะครับ ก็จะแพ้ภัยในรอบที่แบบเล็ก ๆ ไปนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใครสนใจคอร์สนี้ก็สามารถดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่จากราคาเต็ม หกพัน เหลือ สี่พัน นักเรียนเก่าก็ได้ลดอีก ห้าร้อย นะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมัครในส่วนของ สอง คอร์สเลยนะครับ ที่เป็นคอร์สตัวพื้นฐานด้วยคอร์สนี้พร้อมกันด้วย ก็จะลดเหลือจากราคาเต็ม หมื่นสองพัน เนี่ยเหลืออยู่ แปดพัน นะครับยังไงก็ไปดูรายละเอียดกันได้เบื้องต้นนะครับ ก็ทักไปคุยแอดมินนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ